การจัดการเรียนการสอน วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานี จัดการเรียนการสอน 2 ระดับ ประกอบด้วย ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส จัดการศึกษาทั้งแผนการเรียนปกติ แผนการเรียนทวิภาคี และแผนการเรียน Mini English Program ใน 6 ประเภทวิชา ประกอบด้วย ประเภทวิชาพาณิชยกรรม บริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาการเลขานุการ สาขาวิชาการจัดการ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน ประเภทวิชาศิลปกรรม สาขาวิชาวิจิตรศิลป์ สาขาวิชาการออกแบบ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกอาร์ต สาขาวิชาดิจิทัลกราฟิก ประเภทวิชาคหกรรม สาขาวิชาแฟชั่นและสิ่งทอ สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ สาขาวิชาเชฟอาหารไทย สาขาวิชาธุรกิจคหกรรม ประเภทวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สาขาวิชาการโรงแรม สาขาวิชาการท่องเที่ยว ประเภทวิชาอุตสาหกรรมสิ่งทอ สาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องนุ่งห่ม ประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สำเร็จการศึกษาอย่างภาคภูมิ ก้าวสู่โลกอาชีพอย่างมั่นใจ ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษา สุราษฎร์ธานี